เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง สมบัติทางโลกกับสมบัติทางธรรม มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก อมตะประเทศไทย ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ สิ่งที่หาไว้ในโลก จะมากมายสักเพียงไร ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ แม้แต่ร่างกายที่เราคิดว่า ตัวกูของกู ก็ต้องถูกเขาเอาไปเผาไฟ กลายเป็นเถ้ากระดูก ถูกหลงลืมไปตามกาลเวลา ไม่มีค่าอะไร ในตอนที่ได้ฟังโอวาทของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญที่บอกว่า ที่แกทำทำไปน่ะ มันสูญเปล่า ชีวิตจะมีค่าก็ตอนไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเท่านั้น ตอนนั้นก็ยังนึกแย้งท่านในใจว่า มันสูญเปล่าที่ไหนกัน เราทำงาน ทำกิจกรรมต่างๆ เราก็ได้ผลงาน ได้เงินได้ทอง มาเลี้ยงชีวิตตัวเรา แถมยังเอาไปสงเคราะห์ญาติได้อีก จากประสบการณ์ชีวิตของแต่ละท่าน หากนึกทบทวนและพิจารณาให้ดี ก็จะเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ว่าที่ทำทำไป ไม่ว่าจะดูซับซ้อน วิจิตรเพียงใด มันก็แค่หาอยู่หากิน เลี้ยงอัตภาพร่างกายเท่านั้น อย่างมากก็เพิ่มความภาคภูมิใจในผลงาน พอหมดลมแล้วก็หมดกัน เอาติดตัวไปไม่ได้ ไม่เหมือนอย่างบุญกุศลหรือทาน ศีล ภาวนา ซึ่งเป็นงานพัฒนายกระดับจิตใจ มันกินลึกและเอาติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปได้ สมบัติทางโลกจะมากมายและวิจิตรประณีตขนาดไหน มันก็เป็นแค่สมบัติน้ำแข็งอยู่ดี เพราะขณะที่เรากำมันไว้นั้น มันยังคงละลายไปอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดหย่อน เราจึงกำสมบัติน้ำแข็งนี้ได้ เพียงระยะเวลาไม่นานเลย หลวงปู่เคยเล่าเชิงอุปมาว่า เด็กทารกทั่วไปเกิดมาก็กำมือมา บ่งบอกการเกิดมาพร้อมกับความยึดมั่นถือมั่น ไม่เหมือนเด็กที่จะเกิดมาเป็นพระอรหันต์ที่แบมือมาเกิด จึงเป็นเรื่องที่ควรพิจารณาว่า นอกจากสมบัติต่างๆจะเป็นดุจดั่งสมบัติน้ำแข็งที่ไม่จีรังแล้ว คุณค่าของมันจะมีก็ตอนเรามีลมหายใจเท่านั้น บางคนสะสมวัตถุมีค่า มีราคาจนเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์น้อยๆ แต่พอเมื่อเจ้าของหมดลมหายใจ คุณค่าก็หมดไปจากเขา บางครั้งคนในครอบครัวที่ยังอยู่ก็ไม่รู้จักแม้แต่ชื่อเรียกของสมบัติเหล่านั้น ดูสิ เมื่อตอนมีชีวิต ขวนขวายหามันแทบแย่ อิ่มใจสุขใจกับมัน แต่พอหมดลม คุณค่าของสมบัตินั้น ต่อตัวเรามันก็หมดสิ้นไปด้วย สมบัติที่สั่งสมนั้นไว้เอาไปชื่นชมต่อไม่ได้สักอย่าง อย่าว่าแต่สมบัติที่เคยเป็นสมบัติของเรานั้นเลย แม้แต่น้ำที่เขาเอามารดศพเรา ก็ยังกำเอาไว้ไม่อยู่เลย อาหารที่สุดแสนประณีตก็ได้แค่อิ่ม บ้านที่เป็นดุจคฤหาสน์ก็แค่ที่พักอาศัยหลับนอนไปคืนหนึ่งหนึ่ง มนุษย์สร้างสมมุติที่ซับซ้อนหลอกตัวเอง เสียจนหลงลืมความจริงพื้นฐาน ซึ่งเป็นความเรียบง่ายของชีวิต สมบัติน้ำแข็ง คือข้อที่ควรคิดคำนึง เพื่อเตือนจิตเตือนใจตนเองไว้เสมอๆ เพื่อให้ตระหนักว่า กิจกรรมชีวิตอันใดที่เราควรทุ่มเท กิจกรรมชีวิตอันใดที่ทำเพียงแค่พอเป็นเครื่องอาศัย และควรวางใจอยู่เสมอๆว่า สมบัติที่มีไม่ว่าคน ไม่ว่าสิ่งของ ล้วนไม่ใช่ของเราจริงๆหรอก เป็นแค่สมบัติโลกที่เราขอยืมมาชั่วคราว แล้วก็ต้องส่งคืนให้โลก ไปในวันหมดลมเท่านั้น พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์